ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อ่ะ อ่ะนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว อ่ะ
นะคะ เจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเค
ไม่เจอกันกี่ปีแล้วคะ
ได้โอกาสมาเจอกันเพื่อนฝูงเนาะ
ไม่เจอ
โอเคเอาเลยครับ สีนปอนนะสีนปอนผมก็มาเอาตลอดมาเอาทุกปีครับ <laughs> มาดำหัวปีใหม่
มาเต่าลำหัวมันอยู่ดีมีสุขเนอะ ที่มากะขึ้น รับได้เงินหมื่นเต็มได้เงินแสน สัพพิติโยมินาสันโตสุกาโลโกมินาสันโตมาเต เทวิเทวาทันยวันโนสุขังพลัง
จ้า
อยู่ดีมีสุขคู่คนเนอะ
ขี่ลงเขาอันตรายนะก็ซ่อมเบรกแต่เบรกหน้าดีพอเบรกหน้าเขาเริ่มดีก็เขาบอกไม่ ตอนนั้นผมก็พากลับผมก็จูงกลับเขาบอกไม่เป็นไรขึ้นงั้นก็ค่อยขี่นะห้ามแซงลงนะผมก็ขี่ลงมา พอผมก็ลงไปที่เราลงวัดพระธาตุมามันนี่มากเลยไหมผมก็ห่วงพอผมจอดปุ๊บผมก็มองเขา แต่เด็กมันมีความ สามารถแล้วความที่ว่าประสบการณ์ของเขาเขาใช้เท้าเขาเนี่ยล้อเขารองเท้าเนี่ยไปคีบตะเกียบด้านหน้าเป็นเบรกไปโดยอัตโนมัติพอเราเห็นเนี่ย เราดีใจมากว่าเด็กมันฉลาดแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่ว่าเราจะใช้จุดเนี้ยเป็นสิ่งที่ เราทุกคนเราก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้ถ้าเบรกเราไม่ดีหรือขาดอย่างพี่นุชพูดเราสามารถใช้รองเท้าเราเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตะเกียบหน้าแล้วค่อยๆเบรกทีละนิดละนิดถ้ากรณีที่รถไม่มีบังโคลนหน้า แต่ถ้ามีบังโคลนหน้าถ้าเราจะใช้ตรงนี้ก็อาจจะพอใช้ได้อยู่
นี้เนาะหลังนี้นะฮะนั่งกระจกหน้า
ตัวนี้ ครับ
อ่า
เอาบุญด้วยกันเนอะ
โอเคครับ ได้บุญได้กุศลกันนะ
อันนี้เป็นชมรม
ชมรม จักรยานวันอาทิตย์
จักรยานอาทิตย์เนาะ
และชมรมอื่นๆตัวน้องปลาคลั่ง
ชมรม